โพสท่ากันแบบว่าเป็นนกเก้าสุภัสรากันมากเลย
นึกว่าไปอยู่ในงานอีเวนต์
<laughs> คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้วันศุกร์ใช่ไหมทุกคนมานี่มานี่มานี่ค่ะ กาลเวลาพาคุยจะพาไปพบกับนี่เลยโอ้มลึกกึยมลึกกึยมลึกกึยเฮ้
เพียง
นาตาลีซีเบิร์ตค่ะจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
ให้ตังค์ด้วยนะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ปอเปียะเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแม่มดตัวน้อยแสนซนคนนี้แน่นอน น้องนาตาลีสตีเบิร์ตเด็กน้อยวัย 11 ปี ที่แจ้งเกิดจากเพลงมะลึกกึกกึ๋ยเพลงจังหวะสนุกสนุกที่ร่ายมนต์ทำเอาคนร้องตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง และมีผลงานเพลงฮิตตามมาอีกหลายต่อหลายเพลง ก่อนที่จะหายเงียบจากวงการไปล่าสุดคุณผู้ชมขามีกระแสในโลกโซเชียลแชร์ภาพของเธออีกครั้ง ในลุคสาวสวยสะพรั่งวัย 26 ปี หลายคนคิดถึงจึงเกิดกระแสเรียกร้องให้ปอเปี๊ยะมาตามหาเพื่อพูดคุยกับแม่มดสาวคนนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับน้องนาตาลีเรียบร้อยแล้ว โอ้มลึกกึยมลึกโอ้มลึกกึยมลึกกึยสวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมหลายคนคิดถึงนาตาลีแล้ววันนี้ก็โตเป็นสาวแล้วจริง ๆ ด้วย
ค่ะเพิ่งจะ26ไปเมื่อ2-3วันนี้แล้วค่ะ
26 ใช่ไหมแล้วเป็นไงอายุช่วง 26
แปลกดีค่ะตอนเด็กๆเวลาเราดูคนแบบ25
ทำไมอ่ะ
26เราจะรู้สึกว่าโตจังเลยพอเรา25 26เสร็จมันก็ยังไม่โตเท่าไร <chuckles> เราก็ยังเด็กอยู่นะ
ดูจากเสียง จากเสียงยังเด็กยังแบ๊วน่ารักอยู่เลย
ค่ะ
นะคะจำได้ไหมว่าตอนตัวเองเด็กๆอ่ะตอนที่เข้าวงการตอนนั้นสัก10-11 ขวบหรือเปล่าคะ
11ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองดังมาก
ตอนนั้นยังไม่ค่อยเท่าไรนะคะเหมือนเพราะเราทำงานเยอะ มันแบบออกไปงานบ่อยก็เลยเหมือนไม่ได้เจอ feedback ตรงๆเท่าไรแล้วก็อย่าง
อืม
ส่วนใหญ่แฟนเพลงก็จะเป็นเหมือนแบบเด็กๆด้วยกันก็จะไม่ได้แบบมีแฟนคลับตามอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าก็คือไปไหนก็จะมีคนรู้จัก ก็เพิ่งจะมา พอช่วงแบบพักจากงานอะไรเงี้ยค่ะเวลาได้ไปเดินเล่นหรืออะไรเงี้ยถึงจะแบบเพิ่งรู้ว่าเออคนรู้จักเพลงเยอะแฮะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีคนแบบว่าร้องตามเพลงเราเนี่ยมีความรู้สึกไงคะ
ด
ปลื้มไหมี โอ้
ชอบเหมือนเราสนุกเขาก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากห่างหายจากวงการไปสาวนาตาลีก็ทุ่มเทให้กับการเรียนเต็มที่ดีกรีเนี่ยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเชียวนะคะจากสาขาวิชามัลติมีเดียคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตใช้เวลาเรียนเพียงแค่3 ปีกว่าเท่านั้นเองเห็นสวยเฉียวแบบนี้เรื่องเสน่ห์ปลายจวักก็ไม่ธรรมดาเพราะลัดฟ้าบินไปเรียนต่อเชฟที่เดนมาร์กก่อนจะลัดฟ้าไปแคนาดาเพื่อร่ำเรียนด้านการบริหารจนจบด้วยเกรดเฉลี่ย 4.00 กันเลยเรียกว่าเป็นเลิศด้านการศึกษาจริงๆนะคะเนี่ย แต่ใช่ว่าสาวนาตาลีจะห่างเงียบไปซะทีเดียวนะคะ เธอยังมีงานเดินแบบอยู่บ้างประปราย และได้บอกกับกาลเวลาพาคุยว่ายังรักในการร้องเพลงอยู่ แต่ถ้าได้ลองเล่นละครก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยเลยค่ะ
จริงก็ยังชอบร้องเพลงอยู่แต่ว่า ให้ทำอย่างอื่นก็ยัง อะไรที่ยังอยู่ในวงการมันก็ยังสนุก นารีว่ายังสนุกอยู่แล้วก็อย่างละคร
เออๆๆ
ไม่เคยลองแต่น่าจะท้าทายดีอะเพราะเหมือนเราจะต้องสวมบทบาทเป็นคนคนนั้น
น่าลองเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนแบบแทนที่เราจะเป็นตัวเองแล้วไปเป็นคนอื่นได้เปลี่ยนบทไปเรื่อยๆน่าจะสนุกลองแบบเปลี่ยนแนว <chuckles>
ว่าแต่ถ้าชีวิตตอนเมื่อก่อนเราเป็นนาตาลีแบบว่ามะลึกกึกกึ๋ยใช่ไหมกับตอนนี้เนี่ยที่ใครหลายคนแบบเฮ้ยโตเป็นสาวบางทีก็จำไม่ได้ถูกไหมคะชีวิตเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม เมื่อก่อนคนจะจำได้เยอะกว่าจะมีทั้งคนเข้ามาทักเข้ามาขอถ่ายรูปมีเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงพอช่วงที่หายไปก็จะนิ่งๆเหมือนใช้ชีวิตได้เต็มที่เท่าไรไม่ค่อยมีบางคนจำได้บางคนก็จำไม่ได้แต่ว่า ถ้าใครจำได้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครกล้าทักอาจจะหน้าดุหรือเปล่าหนูไม่รู้ <chuckles> บางคนแบบถ้าหน้านิ่งๆจะแบบว่าหน้าดุไงคะ
เหรอ ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มๆที่อยากจะยื่นใบสมัครเนี่ยขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ เพราะสาวนาตาลีเนี่ยเขามีหนุ่มดูแลหัวใจอยู่แล้ว มีนามว่าหนุ่มโอ๊ตที่คบหาดูใจกันมาถึง 3 ปี มีภาพสวีทอัพลง IG ส่วนตัวอยู่บ่อยๆ ให้หนุ่มๆเนี่ยได้แสลงใจเล่นอยู่เพียบเลยเลยค่ะ แม่ได้เจอแม่มดสาวคนสวยกับตัวขนาดนี้ปอเปี๊ยะขอให้สอนไร่มนต์โอมมะลึกกึ๋ยท่าเต้นสุดฮอตประจำตัวเธอสักหน่อยละค่ะ โอมลึกกึ๋ยมะลึกกึ๋ยมะลึกกึ๋ยโอ้ยโอ้ยเริ่มไม่ไหวนะคะ เห็นทีปอเปี๊ยะจะเกินวัยไปนิดค่ะ ให้สาวนาตาลีเนี่ยโชว์ลีลาโซโล่เดี่ยว ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันดีกว่าค่ะ พอจะหายคิดถึงกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับใครนะคะที่คิดถึงดาราท่านไหน สามารถติดต่อผ่านช่องทางแฟนเพจรายการยกทัพข่าวเช้าได้เลยนะคะ แล้วกาลเวลาจะพาไปคุยค่ะพักคณีวีรชุนถ่ายภาพ กาลเวลาเสาเรือน ยกทัพข่าวเช้า PPTV HD รายงานค่ะ
เออเออ
เพียงนี่จงรักจงหลงยกทัพข่าวเช้าค่ะ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
โอมเพียงเลยนะ
คุณผู้ชม